And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้า วันจันทร์ที่สดใสนะครับผมสดใสจริงหรือเปล่าเด็กหงเด็กผี เด็กผีสดใสแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะ เดินไปตลาดหรือเดินไปเที่ยวไหนเนี่ยก็จะเจอแบบคนใส่เสื้อแมนยูกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไร อย่าหมั่นไส้กันละกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้วนะครับผมก็ปล่อยให้เขาหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเนาะผมด้วย <laughs> ทุกๆเช้าวันจันทร์เราก็นอกจากมาดูแพ็คใหม่นะครับเราก็มาเช็ค ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อวันเสาร์นี่เพื่อนๆต่างพากันชนะหมดเลยนะครับแมนซิตี้ชนะเชลซีชนะอาร์เซนอลชนะนะครับและแดงเดือดเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลฮะเจอกันที่แอนฟิลด์นะครับผมผลปรากฏว่าแมนยูชนะไป2-1นะครับผมรูปเกมเป็นรองมากๆนะครับบอกเลยครองบอลน้อยกว่ามาก มันก็เหมือนกับ บางแมตช์ที่แมนยูครองบอลเยอะมากนะครับผมแต่สุดท้ายยิงนกตกปลาเยอะแล้วก็สุดท้ายยิงไม่เข้านะครับแต่วันนี้แมตช์นี้เนี่ยครองบอลน้อยกว่าลิเวอร์พูลเป็นรองลิเวอร์พูลเยอะนะครับผมแต่สุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้นะครับผมปัจจัย จุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะเป็นช่วงต้นเกมนะครับผมที่ได้ประตูจากไบอันแอมเบโมนะครับผมยิงประตูไวมากผมยังไม่ทันได้ตั้งใจดูเลยนะครับผมอ้าวเข้าไปแล้วเหรออะไรงั้นเลยนะครับผมเนาะแต่ว่าก็ เกิดเหตุได้เสมอนะครับผมสำหรับการแข่งฟุตบอลนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นประตูชัยของแฮร์รี่แม็กไกวร์โอ้โหสุดยอดวีรบุรุษของเรานะครับผมเกือบนาทีบาปเหมือนกันนะ แหมอันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นิดนึงนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้รัดตัวตัวรัดเหลือเกินนะครับผมก็ออกเดินทางอีกแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านเสียงภาพไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแต่ใจมันรักนะeFootball ไปได้ทุกที่ครับอยู่ได้หมดนะครับผมโดยเฉพาะวันจันทร์แบบนี้นะครับ อ่ะเก็บ3คะแนนไปได้นะครับผมแมนยูก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่9ใช่ไหมส่วนลิเวอร์พูลนี่แพ้4นัดติดนะฮะก่อนทำคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดยังไงเพื่อไม่ให้มันแบบ ออกแนวแบบว่าออกแนวเซลหรืออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวจะเด็กหงเขาจะหมั่นไส้แต่ มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลเนาะมีแพ้มีชนะนะครับแล้วก็มีเซลมีหยอกมีอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเด็กผีเขาชินแล้วนะครับผม <laughs> ให้เขาชนะซะหน่อยเถอะนะครับรู้สึกว่านี่จะเป็นการชนะ2แมตช์ติดต่อกันครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกของอโมริมเลยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ ถูกเปรียบเทียบเหมือนกันนะคือทุกครั้งที่ทีมใดที่ผลงานไม่ดีเนี่ย ก็จะถูกเปรียบเทียบกับ โค้ชคนเก่าบ้าง นักเตะคนเก่าบ้างโอ้โหอย่างโคดี้กักโปโอ้โหเท่จริงเชียวเนี่ย ลูกโหม่งจ่อๆผมว่าน่าจะเข้านะ ถ้าเข้านี่สถานการณ์มันจะเปลี่ยนเลยนะครับผมแต่ว่าโหม่งออกกรอบไปอย่างน่าเสียดายดูทรงแล้วเนี่ย ลาเมนส์ประตูของแมนยูนี่ไม่น่าทันนะไอ้ลูกโขกของกักโปอะนะ แต่ว่าก็โขกไม่ตรงกรอบอีกนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ยกักโปเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> นี่โคดี้กักโปโอ้โหเท่จริงเชียววันนี้ไม่เท่ แต่ และไอ้ลูกยิงปั่นชนเสาอีกนะ ช่วงครึ่งแรกว่าที่ปั่นชนเสาโอ้โหน่าเข้ามากนะครับ แต่ก็ไม่เข้า แต่มันเข้าแค่เกือบนะครับ โอกาสทองของลิเวอร์พูลมีมากกว่าโอกาสยิงมากกว่าของบอลมากกว่านะครับ แต่สุดท้ายก็นับกันที่สกอร์นะครับแมนยูเอาชนะไปได้ เด็กผีก็ตื่นเต้นเลยวันนี้นะ เป็นเช้าที่สดใสจริงๆ สดใสมากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวผมใส่เสื้อสีแดงออกมานะครับเนี่ยไม่รู้ว่าใครชนะ <laughs> ก็ ประมาณนั้นแล้วกันไม่เป็นไร แพ้นัดที่4นะครับสู้ๆกันต่อไปครับ หนทางอีกยาวไกลครับฤดูกาลนี้นะครับ ก็ขอแค่ สกอร์ทายกันเท่าไหร่นะเมื่อวานเนี้ย7เนาะ สกอร์ฮิตเหลือเกินฮะ7-0 7-0 7-0เลยนะ สุดท้ายมาเป็น 2-1 นะครับ ก็ว่ากันไปในฟุตบอลในชีวิตจริงนะครับ ส่วน การ์ดเขียวถ้าดูจากฟอร์มนะครับลาเมนส์ก็ฟอร์มดีนะ เซฟติดต่อกันแมตช์ที่แล้วก็เป็นการ์ดเขียวนะ สัปดาห์ก่อนก็เป็นการ์ดเขียวนะครับ ประตูของแมนยูนะ แต่ว่า รอบนี้ก็ฟอร์มดีอีกไม่รู้ว่าพี่โคเขาจะใส่ การ์ดเขียวมาให้2สัปดาห์ติดเลยหรือเปล่า หรือจะเป็นคนอื่น หรือจะเป็นเอมโบโมหรือจะเป็นใคร หรือจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายหรือยังไงนะครับ อยากเห็นแม็กควายร่าง CF จังเลย แต่ว่าที่ขึ้นไปหม่งได้ไม่ใช่ร่าง CF เนาะโอเค อันนั้นจบแล้วเรื่องของฟุตบอลในชีวิตจริงนะพี่รำคาญเหลือเกินอย่าพูดเยอะ <laughs> เอามาดูแพ็คในชีวิตจริงเอ้ยแพ็คในเกมที่จริงนะครับ Spanish League Midfielder นะครับแพ็คของ กองกลางลาลิก้านะครับผมเป็นแพ็ควันจันทร์วันนี้นะครับเป็นแพ็คตำนานนะครับ150 ตัวแล้วก็มีเปิดฟรี 1 ครั้งเหมือนเดิมนะครับผมเนาะบางคนเปิดไปเยอะแล้วนะครับอันเดสอิเนสตาครับนำทัพมานะครับผมกับร่าง hole player บอกเลยว่าร่างนี้ถ้าดูจาก stat เนี่ยเป็นร่างที่ผมนึกถึงร่าง Legendary ที่ได้ชดเชยจากภาค PES มาสู่ eFootball 2022 เลยนะครับผมมีความคล่องแคล่วแล้วก็เติมเกมรุกมันนะครับเราใส่ skill พิเศษมา Momentum Dribbling นะครับผมกับ Phenomenal Pass ซึ่งมันเป็น 2 skill ที่เข้ากันกับ Iniesta เลย และผมว่าตำแหน่ง CMF เนี่ยเข้ากับ Iniesta มากที่สุดนะครับผมบางร่างจะเป็นกลางรุกบ้าง Creative Playmaker บ้าง แต่ผมว่าถ้าเป็น Iniesta เนี่ยผมนึกถึงแค่ Hole Player กับ CMF นะไม่รู้เป็นอะไรผมชอบทรงนี้ชอบ pattern นี้นะครับแต่บางคนอาจจะชอบกลางรุก Playmaker อะไรมากกว่าครองบอลแน่นๆ อะไรประมาณนั้นนะครับผมอิเนสตากับ ปี 2010 2011 นะครับผม hole player เล่นปีกสูงก็ได้นะ ปีกซ้ายปีกสูงนะครับผม offensive creator นะครับ double touch มีอยู่แล้วติดตัวมีอยู่แล้วนะครับ Phenomenal Pass กับ Momentum Dribbling นะครับผมเอเนสตาครับ แต่ว่าผมว่าพระเอกหรือว่าสปอตไลท์น่าจะจับไปที่คนนี้ฮะ ยาย่าตูเล่พี่เท่เสียเหลือเกิน <laughs> ยายาตูเร่กับสไตล์ Anchorman นี่แหละครับสิ่งที่น่าสนใจ Anchorman นะครับผมแล้วก็ยืนตำแหน่งหลักก็จะเป็น DMF นะครับผมแต่ก็ยืน เซนเตอร์แบ็กได้นะครับแล้วก็ยืน CF ได้CMF ได้เหมือนกันนะครับผมร่างที่แล้วนี่เป็น Box to Box ป่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะร่างซิตี้นะร่างแมนซิตี้นะครับผมร่างนี้เป็นบาร์เซโลนานะครับ Anchorman นี่หลายคนเปรียบเทียบกับ ปาติกเวล่าไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเพราะว่าอะไรฮะ รูปร่างอาจจะสูงไม่เท่าเวล่านะฮะรูปร่างเนี่ยเป็น 189 เซนติเมตรนะครับผมแต่สไตล์ Anchorman เกมรับแน่นๆนะครับผมแต่ว่าถ้าค่าพลังเวลตันเนี่ยมันก็ไม่ได้ตันถึงแบบ100นะค่าพลังเกมรับ4อย่างอ่ะ ผมดูแล้ว ค่าพลังเกมรับ4อย่างก็ไม่ได้ถึง100นะเวลาทำเวลตันเนี่ย นะแต่เว้นแต่เราอาจถ้าอัพ auto นะเว้นแต่เราอาจจะปรับค่าพลังบางอย่างนะครับผมก็อาจจะไปประมาณนั้นนะครับ ส่วน เรื่องของสไตล์นี่ไม่ต้องพูดถึงถ้าเป็นสไตล์ Anchorman เนี่ยก็รับจ๋าอยู่แล้วเนาะใครที่ชอบแบบเน้นรับจ๋าๆนะครับผมแล้วก็ skill พิเศษนะครับใส่มาเป็น Phenomenal Pass นะครับผมแล้วก็ Long Reach Tackle นะครับนี่ skill พิเศษนะครับ2 skill นะก็เอาไว้เป็นตัวเกมรับเน้นๆนะครับแล้วก็เอาไว้ตัวออกบอลจ่ายบอลได้ด้วยนะครับผมสำหรับยายาตูเร่นะครับส่วนอีกคนนึงครับผมโคเซ่มาริอากูติเลสเอนเนเดสนะครับหรือว่ากูตีครับผมมากับร่างมาดริดในฤดูกาล 2006-2007 ในวัย 30 ปีนะครับมาเท้าหลักเท้าซ้ายเหมือนเดิมร่างนี้สไตล์ CMF สำหรับกูตัวเนี่ยจริงๆส่วนตัวผมชอบร่างกลางรุกมากกว่ากลางรุกยืนสูงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะทรงๆแบบ ครองบอลดีๆพอๆกับอินเนสตาชาบี้ประมาณนั้นเลยนะถ้าเทียบกับพวกบาซ่านะครับเนาะแต่ร่างนี้เป็น box to box นะครับบางร่างผมชอบแบบสไตล์คล่องๆมากกว่าร่างนี้เป็นร่าง box to box นะครับผมวิ่งสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับแต่ว่า stat ค่าพลังเนี่ยมันก็ไม่ได้เอื้อสำหรับการเล่นเกมรับนะครับนี่เกมรับก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นนะครับผมแต่ว่าสไตล์ box to box ก็เป็น box to box กึ่งเกมรุกนั่นแหละนะจะว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีลงมาช่วยเกมรับบ้างนะครับผมสำหรับกูตีนะครับ booster เป็น accuracy นะครับผมความเที่ยงตรงความแม่นยำนะครับ skill พิเศษใส่มาเป็น visionary pass 1 skill นะครับผมจะว่าเป็นของแถมเหรอพี่ตัวนี้เป็นตัวแถมในแพ็คนี้หรือเปล่าก็สุดแล้วแต่จะมองนะครับผมสุดท้าย มีเปิดฟรีคนละ1กระปุกเหมือนเดิมนะครับผมกดรับไปแล้วนะครับ ปึ้งเข้าไปแล้วสุดท้ายวันนี้นะทุกคนนะนอกจากแพ็ค Spanish League Midfielder แล้วเนี่ย พิเศษสุดนะครับเป็นวันจันทร์ที่สดใสจริงๆมีแพ็ค AFC Champions League Elite มาด้วยนะครับเป็น Showtime เว้ยและในตู้เนี่ยมี100ตัวเท่านั้นนะและที่สำคัญคือมันพิเศษเพราะอะไรรู้ป่ะ สุพนัทเหมือนตาครับเจ้าแบงค์ มาเป็นการ์ดพิเศษของเราเป็นแพ็คแบบ แพ็ค AFC แชมเปี้ยนลีกถือว่าแพ็คเป็นแพ็คสากลไหมผมว่าเป็นแพ็คสากลได้นะ อาจจะไม่ใช่แบบแนวยุโรปเป็นแพ็คแบบ Showtime แบบ worldwide ก็ แต่ว่า AFC ก็ แม่ก็เอเชียก็แบบสากลในระดับเอเชียได้แล้วนะปกติเราจะเห็น Showtime ที่เป็นแพ็คไทยลีกนะครับผมอย่างเช่นธีรทรอะไรพวกนี้นะอยู่ในแพ็คไทยลีกแต่เนี้ยคือก้าวขยับมาเป็นระดับเอเชียนะเว้ยเป็นแพ็คเอเชียนะเว้ยแล้วก็ในตู้เนี่ยมี 100 ตัวด้วยนะครับการ์ด Showtime 4 ตัวในตู้นะครับผมก็มีฟาบินโยโอ้ยเอาไปใส่ full color ลิเวอร์พูลได้นะครับอาริฟไอมันนี่ แล้วก็ยูกิโซมะนะฮะแล้วก็สุพนัทเหมือนตาของเรานะครับผมแล้วจริงๆแล้วมีตำนานอยู่ในแพ็คนี้ด้วยนะทุกคนนะ ตำนานนะอันนี้แพ็ค Showtime แต่มีมหาเทพตำนานอยู่ในนี้ด้วยนะครับ <laughs> มหาเทพเปาโลเจสซี่ลินการ์ดินโย <laughs> ยังไม่อยากหยุดแซวนะครับอันนี้ปัจจุบันเขาเล่น ในเกาหลีใต้เนาะ เกาหลีใต้นะครับนี่เรามีเป็นการ์ดไฮไลท์ด้วยนะครับสำหรับลินการ์ดนะครับเจสซี่ลินการ์ดนะครับ มันจะมีนักเตะที่แบบว่าเราแบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมก็มา ย้ายมาเล่นในลีกเอเชียเยอะนะครับโดยเฉพาะลีกซาอุแต่ยังไม่มีพี่โดนะพี่โดพักก่อนนะครับพี่โดพักก่อนพักหน่อยได้ไหมให้น้องๆบ้าง <laughs> ให้ตัวอื่นบ้างให้ตัวอื่นบ้างนะครับเปิดฟรีเหมือนกันแพ็คนี้ก็เปิดฟรีนะครับแพ็ค Epic ก็เปิดฟรีนะครับ ผมว่าได้ลองแน่นอนอ่ะสุพนัทนะเปิดฟรีรัวๆซีรีส์เปิดฟรีรัวๆต้องขอหน่อยนะครับสุพนัทนะแต่วันนี้นะครับเปิดหัวไปก่อนแล้วกันนะ หนึ่งครั้งก่อนแล้วกันนะครับขอให้ได้ขอให้โดนสักหนึ่งตัวนะจ๊ะ AMF เกลือแต่หัววันเลยแหละพี่จ๋า อ๋อไปเรียบร้อยเดี๋ยวว่ากันแพ็คนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับผมแล้วก็แพ็คนี้เปิดฟรีหนึ่งกระปุกครับขอยาย่าตูเล่แต่ว่าใจก็อยากได้อิเนสต้าว่ะ อิเนสต้ายาย่าอิเนสต้ายาย่าอิเนสต้ายาย่ามาสักตัวหนึ่งเถอะกลางรับไฟขาวเกลือสิครับเฮ้ โอ้โห ไม่เท่เลยแบบนี้ ไม่เป็นไรขอหนึ่งจุ่มนะครับ900ทองนะครับ ก่อนจะเปิดจริงจังขอแบบร่วมสนุกหนึ่งจุ่มเหมือนเดิมนะครับอิเนสต้าหรือตูเล่ครับขอสักตัวหนึ่ง จะตั้งใจเรียนขอตัวหนึ่งนะฮะตัวไหนก็ได้นะครับขอตัวหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋านะครับได้โปรดเลยครับ มา eFootball ไปได้ทุกที่นี่เพราะฉะนั้น ขอผมหนึ่งตัวเป็นรางวัลนะฮะรางวัลเด็กดีหน่อยนะครับผม1 2 3ไป ขอตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งไป อุ้ยตะโกนดังไม่ได้ โอ้ CMF
Hey kid.
อินิสต้าเปล่า อ้าวกูตีนี่หว่านึกว่าจะตกใจไม่ตกใจว่ะ เอาดีกว่าไม่ได้วะ โคเซ่มาริอากูตูเลสเอเนเดสครับหรือว่ากูตีโอ้โห ได้ไฮไลท์มาอีก2ตัวครับทุกคนโอ้โห ดวงเริ่มมาเลยปะล่ะดวงเริ่มมาแล้วปะล่ะ เมื่อวานก่อนในงานก็เปิดแตกมาแล้วนะฮะ ดวงเริ่มมาปะล่ะเหลือ100นะเหลือ100นะอาแจกค่าขนมไปให้ติปพี่โค เฮ้ย กะจะให้ติปพี่โค
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
อิเนียสตา โอ้ยแหกปากแล้วคนมองแล้ว เฮ้ย มีคนเคยแซวว่าเอเนสตาหน้าเหมือนผมนะ <laughs> ในภาคเฟส <laughs> เฮ้ย เอาจริงของจริง <laughs> นี่ไง โอ้โหมือผมมาแล้วมือทองกลับมาแล้วจ้ามือทองผมกลับมาแล้วนะจ้าโอ้โห 1,000 ทองได้2ตัวเดีย โอ้ยแต่เสียดายถ้าเปลี่ยนกูตีเป็นตูเล่นี่แจ่มเลยนะ เฮ้ย เอาดี นี่ไม่ต้องเปิดฟรีแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้สบายใจแล้วแบบนี้ แหมขับรถสบายใจเลยนะไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะอ๋อ เดี๋ยวรีวิวต้องรีบกลับไปรีวิวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย อ๋อ ยังไงดียังไงดียังไงดี ยังไงดี เนี่ยไอดีนี้ผมมีพวกตัวเก่าๆพวกตัวอะไรนะ Legendary เอามาใช้นะเนสตา วีเอล่าอะไรพวกนี้เฮ้ยผมมีอิเนสตาร่างเก่านี่ผมมีอยู่ด้วยนี่เมื่อก่อนผมใช้บ่อยนะใช้บ่อยมากนะนี่ แล้วภาคเฟสอ่ะ ผมใช้ไป290แมตช์ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับการ์ด Legendary อ่ะ คุณลองไปดู Legendary ที่คุณมีอยู่คุณใช้เยอะหรือเปล่าอันนี้ผมใช้ช่วงภาคแรกๆ2022นะครับใช้บ่อยมากบอกเลย ยิงได้ไปกี่ตัวเนี่ย23ลูกแต่ว่าเป็นตัวแบบเป็นตัวเติมไม่ใช่เป็นตัวทำประตูหลักนะเว้ยเป็นตัวต่อบอลคองเกมอันนี้คือร่างเก่า hole player ที่ผมบอกอ่ะที่ผมบอกโคตรชอบเลยร่างนี้นะครับร่างนี้โคตรชอบเลยนะเป็น hole player กับ CMF นะครับผม แล้วผมได้ร่างใหม่มาแทน ID นี้ด้วยโอ้โหสุดว่ะเฮ้ยมันตรง ID ด้วยว่ะเฮ้ย มือนิ้วบังนิดนึงนะครับผมเรื่องเสียงเรื่องภาพถ้าไม่แบบ 100% ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะโอ้ยแล้วมันได้ตรง ID ด้วยนะเป็น ID ที่แบบ เคยใช้เนสต้าหนักๆด้วยครับ ไปเคลียร์คลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหันกล้องดีๆนิดนึงนะครับนี่ eFootball ไปได้ทุกที่จริงๆครับเอเนสต้า เก่าเอ้ยใหม่มาเก่าไปหูยตรง ID จริงๆนะเนี่ย ตรง ID จริงๆเป็น ID ที่แบบ โอ้โหเมื่อก่อน ID นี้เล่นหนักมากในภาค PES นะครับ ถือว่าเป็น ID ที่เติมเยอะเยอะมากอะ ID เนี้ยบอกเลย นะครับ แล้วก็พวกตัวที่เติมเนี่ยเมาดินี่เนี่ยผมได้มาประมาณ800กว่าตัว <laughs> ได้ซ้ำได้ซ้ำสมัยก่อนเนี่ยจำได้เลย103เอ้ย105นี่หว่า105แบบยังไม่ได้ใส่ booster นะครับเดี๋ยวอัพแบบไหนอะไรยังไงปรับอะไรใส่ booster อะไรเดี๋ยวดูในคลิปรีวิวแล้วกันโอ้โห low pass 102ด้วยเฮ้ย เอา low pass 102เลยของบอลก็ดีนะครับ ชอบเรื่องแบบนี้ ที่สำคัญต้องดู speed ต้นด้วยพวก hole player อุ้ย ไม่สูงมาก speed ต้นไม่สูงมากแต่ก็โอเคแล้ว เอซ่าก็ประมาณนี้แหละเอาแล้วก็อุ้ยแล้วผมมีกูตีร่างนี้ด้วย <laughs> แล้วผมได้กูตีมันซ้ำแล้วก็ได้กูตีมาแทนที่ตัวเดิม อ้าว ใหม่มาเก่าไปแต่ว่าจริงๆถ้าอย่างเงี้ยผมต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะผมต้องเปลี่ยนแผนแล้วต้องเอาอะไรนะ ต้องเอา อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแผนใหม่หลังห้าท้านรกมันอุดเกินไปเดี๋ยว จะหาตัวมาแทนเอ็ดการ์ดดาวิด ต้องงี้ปะ งี้ปะ อ้าวเมสซี่มาเมสซี่หลังนี้ก็ใช้เยอะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนภาคเปส ประมาณนี้ก่อนแล้วกันแต่กูตีเท้าซ้ายกูตีเท้าซ้ายต้องมาอยู่ฝั่งนี้ แต่ถ้า เล่นแบบไหนเล่นกับแผนไหนแล้วดีหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรายละเอียดในรีวิวด้วยกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปขอทดสอบขอเล่นจริงก่อนนะครับบางทีเห็นแค่ตัวเลขบางทีก็ ยังแค่แบบ คาดการคาดเดาวิธีการเล่นไปล่วงหน้าแต่ว่าต้องเล่นจริงก่อนนะครับ Box to Box นะครับผมนี่ stat นะครับอุ้ย low pass ค่าพลังสวยค่าพลัง passing สวยครับผม2ตัวเลยทั้งอิเนสตาแล้วก็ กูตีนะครับ kicking power เตะแรงด้วยเหรอ แล้วก็เท้าขวาดีด้วยนะเนี่ย เท้าขวาแม่นยำ very high ด้วยนะครับกูตีเสียดายไม่ได้ตูเล่ดิถ้าได้ตูเล่มาแทนเวียร่าอีกตัวหนึ่งแจ่มเลยนะเนี่ยใช่ป่ะ ลงตัวเลยอะ <laughs> ลงตัวดีนี้เลยอะ โหทุกคนเจ๋อ โอ้มีความสุขเช้านี่สดใสจริงๆทุกคนเอ้ยโอ้โห สดใสจริงๆเช้านี้นะครับผมใครที่ยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีนะครับผมใครดูคลิปนี้แล้วแล้วไปเปิดตามนะฮะก็ขอให้โชคดีนะฮะใครที่เปิดไปแล้วเกลือหรือว่าดูเลยคลิปแล้วไปเปิดตามเกลือก็ขออภัยด้วยนะครับผมเกลือมาเยอะเหมือนกันนะครับขอผมสักวันหนึ่งเถอะนะ <laughs> ทั้งในชีวิตจริงทั้งผลบอลเมื่อคืนนี้นะทั้งแพ็คนี้นะครับขอสักวันหนึ่งนะฮะเป็นเช้าที่สดใส โอเคครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกมนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.